ความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเป็นปัญหาสำคัญของสังคมที่ต้องเร่งดำเนินการทั้งด้านการป้องกัน แก้ไข และช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาอย่างจริงจัง โดยหน่วยงานราชการและองค์กรเอกชน รวมทั้งต้องอาศัยความเข้าใจและความร่วมมือของคนในสังคม เนื่องจากเป็นปัญหาที่มีความละเอียดอ่อน มีรากเหง้าของปัญหามาจากค่านิยม เจตคติของสังคม ที่กำหนดความไม่เท่ากันระหว่างหญิงชาย มติคณะรัฐมนตรีลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ความเห็นชอบถึงมาตรการแก้ไขปัญหา ความรุนแรงต่อเด็กและสตรี มีนโยบายให้โรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศ จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเด็กและสตรี ปัจจุบันได้ขยายศูนย์ช่วยเหลือเด็กและสตรี ในโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ โดยได้บูรณาการการช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ป้องกันและส่งเสริมสุขภาพอื่นๆ ของเด็กและสตรีร่วมด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงพยาบาลขอนแก่น ภายใต้การนำของนายแพทย์วีรพันธ์สุพรรณชัยมาศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น ได้จัดตั้งศูนย์บริการช่วยเหลือเด็กและสตรีขึ้น ณ ตึกสิรินธรชั้นหนึ่ง โดยการดำเนินงานในรูปแบบของคณะกรรมการเป็นศูนย์บริการช่วยเหลือเด็กและสตรีในภาวะวิกฤต ต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์พึ่งได้ One Stop Crisis Center หรือ โอ เอส ซี ซี ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข จนเป็นที่รู้จักในนามของศูนย์ โอ เอส ซี ซี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้ดำเนินการให้บริการอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันนับเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีผู้มารับบริการกว่า เจ็ดพันสามสิบแปด ราย โดยแยกประเภทการมารับบริการได้ดังนี้ นอกจากงานบริการซึ่งเป็นงานประจำ ศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลขอนแก่น ยังได้ขยายการทำงานในลักษณะเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ด องค์กร ทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่น เพื่อพัฒนาระบบการป้องกันและให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูทางด้านร่างกายจิตใจและสังคม ตลอดจนการจัดหาสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมให้ใหม่ การช่วยเหลือทางกระบวนการยุติธรรม ตลอดจนการสร้างระบบการประสานงานและส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ เครือข่ายดังกล่าวได้มีการประชุมวางแผนงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน โดยหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม เน้นรูปแบบการมีส่วนร่วมของสหสาขาวิชาชีพในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา ได้นำแนวคิดการบูรณาการการทำงานระดับจังหวัด โดยชักชวนให้โรงพยาบาลในพื้นที่ สี่ จังหวัด ร้อยแก่นสารสินได้แก่ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น สารคาม และกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกันจัดทำโครงการพัฒนาเครือข่าย การช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกกระทำรุนแรง และพัฒนาเครือข่ายศูนย์พึ่งได้ ปัจจุบันถือว่า โรงพยาบาลขอนแก่น เป็นต้นแบบนำร่องการทำงานช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกกระทำรุนแรงแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีการขยายเครือข่ายสู่พื้นที่โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง จนได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากสำนักกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ร่วมกับกองทุนเพื่อการพัฒนาสตรีแห่งสหประชาชาติ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลผลงานวิชาการดีเด่น จากการประชุมวิชาการกระทรวงสาธารณสุข และยังได้นำเสนอผลงานด้านวิชาการในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ผู้เชี่ยวชาญจากองค์การระหว่างประเทศอาทิเช่น องค์การอนามัยโลก องค์การยูนิเซฟ สถานทูตอังกฤษ สถานทูตแคนาดา ได้มาเยี่ยมและชื่นชมผลการดำเนินการบริการเด็กและสตรีที่ถูกกระทำรุนแรง นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ศูนย์พึ่งได้ One Stop Crisis Center โอ เอส ซี ซี โรงพยาบาลขอนแก่น ได้มีโอกาสให้บริการช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกกระทำรุนแรงได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ เพื่อสนองนโยบายของรัฐในการที่จะดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง สร้างเสริมสุขภาพที่ดีของประชาชน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงพยาบาลศูนย์ชั้นนำที่มีคุณภาพ สร้างสังคมสุขภาวะอย่างยั่งยืน